ในลำดับต่อไป จะได้แสดงธรรมะ เพื่อเป็นแนวทางแห่งการปฏิบัติ ในการเจริญจิตตภาวนา คือการอบรมจิตของตนให้สงบ ปราศจากอกุศลวิตก นิวรณ์ทั้งห้าประการ เพื่อให้จิตเป็นอิสระ ในการผ่องแผ้วด้วยความสงบ เพราะจิต ที่สงบและผ่องแผ้วแล้ว ย่อมรู้เห็นตามความเป็นจริง ถ้าสภาพของจิต ที่ยังถูกปกครองปกคุม ด้วยนิวรณ์ข้อใดข้อหนึ่งก็ตาม หรืออกุศลวิตก มีกามวิตก พยาบาทวิตกวิหิงสาวิตก เข้าครอบงำจิตใจของบุคคลใด ที่ยังไม่สามารถจะมีปัญญากำจัดและผ่านไปได้ ก็ชื่อว่าจิตนั้นยังอยู่ในสภาวะที่เศร้าหมอง ยังไม่สามารถที่จิตเกิดความผ่องแผ้ว เห็นอรรถเห็นธรรม ให้รู้ตามความเป็นจริงได้ เพราะฉะนั้นการที่ได้มีศรัทธาประสาทะ มันมาไหว้พระสวดมนต์ฝึกอบรมจิตของตน มากบ้างน้อยบ้าง เก็บกุศลธรรม ไว้ในจิตใจของตนเติมขึ้นไว้บ่อยๆทุกๆวัน ก็จะเพิ่มพูนส่วนกุศลต่างๆที่เป็นไปเพื่อ ความสงบ ความเจริญทางจิตใจ ได้เป็นอย่างดียิ่ง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา เมื่อพระองค์ตัดสินพระทัยออกผนวด โดย เสด็จออกจากกรุงกบิลพัส ที่นายชนะ พาไปยังริมแม่น้ำฝั่งอโนมา แล้วอธิษฐานเพศเป็นบรรพชิต พระองค์มิได้เป็นพระอรหันต์หรือยังไม่ได้เป็นพระศาสดาทีเดียว การที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้นามว่าพระศาสดาของเราทั้งหลายนั้น อยู่ในสองวาระด้วยกันหรือสองตอนด้วยกันจึงได้เป็นพระพุทธเจ้า ตอนแรก ที่ทรงอธิษฐานการบำเพ็ญ เป็นนักบวชบรรพชิตเรียกว่าออกผนวดนั้น จนถึง ตอนที่จะได้ เห็นธรรม ได้แก่ โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลแต่ยังไม่ถึงขั้นนี้เกือบจะถึงธรรมอันนี้เป็นช่วงหนึ่ง กำลังบำเพ็ญโพธิญาณ เพื่อให้บรรลุมรรคผล ดังประสงค์ ครั้นเมื่อพระองค์ได้รู้เห็นตามความเป็นจริงที่ละทิ้ง กามสุขัลลิกานุโยคอัตตกิลมถานุโยคได้แล้ว ได้ทรงรำลึกถึงเมื่อครั้งที่แรกนาขวัญ พระองค์ประทับอยู่ใต้ร่มโพธิ์พฤกษ์ นั่งสมาธิอยู่ตามพระองค์เองในฐานะเป็นพระราชกุมาร ได้กำหนดลมหายใจเขาออก โดยธรรมชาติ จนจิตสงบขึ้นเป็นอานาปานสติ แม้พระอาทิตย์ล่วงบ่ายลงไปแล้ว แต่เงาโพธิ์พฤกษ์ในที่นั้นหาเอ็นไปตามตะวันไม่ ยังส่งคลุมพระราชกุมาร ปกอยู่เป็นประดุจฉัตรอันวิเศษ ยังพระศาสดาให้ยังพระกุมารให้ประทับอยู่ที่นั้น จนเป็นที่ ปราบปลื้มและปิติยินดีและเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ ของพี่เลี้ยงตลอดจน ที่อยู่ในที่นั้น จนได้ รีบไปทูลแก่พระเจ้าสุโธทนะ ที่กับกำลังทำพิธีแรกนาขวัญนั้นให้มาดูความอัศจรรย์ของพระราชกุมาร ครั้นเมื่อพระเจ้าสุโธทนะพุทธบิดาได้มาถึงเห็นอัศจรรย์แล้วนั้น ด้วยความเลื่อมใสอย่างสูงสุด ได้ลงกราบพระราชกุมารนั้นก็แสดงเห็นว่า บิดากราบบุตรเป็นครั้งแรกที่จะได้เห็นในประวัติหรือในโลก ดังนี้เป็นต้น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเห็นว่าทุกกรกิริยา ทั้งหมดนั้นไม่ใช่ทางปฏิบัติแล้วจึงหวนรำลึกถึง ความสงบที่เกิดจากใต้ต้นเพลอพฤกษ์นั้น จึงเจริญอานาปานสติ จนได้ฌานตามลำดับดังได้กล่าวมา และเป็นกุศลธรรมอันประเสริฐ ที่พระองค์ทรงเห็นว่าเป็นหนทางที่แน่แท้จะให้เกิดความสว่างในจิต ในที่สุดก็ได้ บรรลุธรรมคือตัดอาสวะกิเลส ทั้งหมด กามาสวะภวาสวะอวิชชาสวะ บรรลุถึงซึ่งความเป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในวันเพ็ญวิสาขมาสดังที่เราปรากฏและทราบกันอยู่โดยทั่วไปแล้ว ทั้งนี้เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าได้สำเร็จเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ตอนนี้จึงเรียกว่า เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเป็นพระพุทธเจ้าโดยสมบูรณ์ แต่ยังไม่เบิกบาน ต่อเมื่อได้เผยแพร่พระสัทธรรม ที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้วเช่น เสด็จไปโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้าด้วยธรรมจักรปวัตตสูตร จนพระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม แล้วขอเข้าบวชในพระศาสนา เป็นพระอริยสงฆ์องค์แรก ในพระพุทธศาสนานี้ ตอนนี้เรียกว่า พระองค์เบิกบานเต็มที่แล้ว คือสมบูรณ์ ทั้งตรัสรู้ ทั้งประกาศพระศาสนา มีสาวกปรากฏขึ้น ดังนี้เป็นต้น การน้อมระลึกถึงความที่พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญมาแล้ว ซึ่งจะเป็นเหตุให้รำลึกถึงเป็นพุทธานุสติ ระลึกถึงความเป็นไปของพระองค์ ทำให้จิตใจของเราแช่มชื่นเบิกบานหรือมีปิติมีความยินดี ผู้เจริญสมาธิสมถกรรมฐาน ที่ภาวนาว่าพุทโธพุทโธเป็นอารมณ์นั้น ควรจะน้อมระลึกถึงพระคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้า ไว้ในจิตใจของตนให้มั่นคง อีกประการหนึ่งบุคคลผู้จะเจริญสมาธิ ดังได้กล่าวมาแล้วนั้นจะต้องมีอารมณ์อย่างหนึ่ง ที่เป็นเครื่องแน่วแน่หรือเป็น ฐานที่มั่นคงของจิต อารมณ์ที่จะเป็นฐานที่มั่นคงของจิตที่เราทำกันเป็นพื้นก็คือพุทโธ นำเอาคำว่าพุทโธมาเป็นอารมณ์ของจิตคือเป็นเป้าหมาย เป็นที่ ตั้งของจิต คือให้จิตระลึกอยู่แต่พุทโธ ไว้อย่างเป็นประจำและหนักแน่น เรียกว่า พุทโธเป็นหัวใจ ของเราที่มั่นคง จะไม่โอนเอ็นเป็นในทางอื่น ในขณะคราใดกลางวันก็ตาม กลางคืนก็ตาม ที่ตั้งใจปฏิบัติทำจิตให้สงบด้วยพุทโธแล้ว พึงมีสติให้ตั้งมั่น ไม่ย่อท้อ ต่ออุปสรรคนานาประการ ผู้ที่บำเพ็ญ ภาวนาพุทโธ ด้วยความมั่นใจ ในตนเป็นอย่างยิ่งย่อมเข้าถึงความสงบได้ง่าย เพราะปลดปล่อยอุปาทาน และความเป็นมาต่างๆอื่นๆของอารมณ์ ให้เบาบางและหมดลงไป ที่เราทำอะไรกันยังไม่ถึง ก็เพราะว่าจิตยังไม่ตั้งมั่นจิตยังไม่แน่วแน่ อยู่เพียงพอ ถ้าเรามีความแน่วแน่อยู่เพียงพอว่า เรามีพุทโธเป็นหลัก มีพุทโธเป็นที่มั่นใจ มีพุทโธเป็นที่พึ่งในการภาวนา เหมือนกับว่า ทหารออกไปในสนามรบ เรามีแม่ทัพของเราเป็นผู้ที่มีความสามารถสูง ทหารที่ออกไปรบก็จะมีความกล้าหาญไม่ยำเกรงศัตรูชั้นใด กุลบุตรผู้ที่จะภาวนามีพุทโธเป็นหลักฐาน มีพุทโธเป็นที่พึ่ง มีพุทโธเป็นอารมณ์ของจิต เมื่อคราใด จิตของเรานึกถึงพุทโธมีสติครานั้นจิตของเราจะเพิ่มพูนสมาธิอยู่ทุกขณะ จนรวมตัวกันเป็นหนึ่งเป็นเอกัคคตารมณ์ แต่ในขณะต้นๆถึงแม้จะยังไม่รวมตัวเป็นสมาธิ แต่ก็เดินทางเข้าสู่จุดมุ่งหมายของสมาธิ จนฝ่าจิตของเราจะรวมตัวกันเป็นหนึ่ง เกิดความปรากฏรู้สึกขึ้นกับในใจของตนเอง เช่น ถ้าหากว่าทำความสงบเกิดขึ้นด้วยคณิกะสมาธิ ความจริงคณิกะสมาธินี้มีอยู่เรื่อยๆมีอยู่อย่างต่อเนื่องกันหรือมีอยู่อย่างไม่ยากนัก แม้ที่ท่านกำลังฟังธรรมนี้ ตั้งจิตตั้งใจจดจ่ออยู่ในขณะฟังธรรมอย่างเดียวจิตก็คือคณิกะสมาธินั่นเอง ถ้าหากว่าเรารักษา อารมณ์ของคณิกะสมาธิไม่เผลอนานๆเข้าจิตก็ประณีตมากเข้ามาเข้า จนเกิดความสัมผัสรู้สึกทางจิต ให้เห็นว่าต่างจากเมื่อโอกาสก่อน เวลาเราทำการงานอยู่ทางบ้านหรืออื่นๆหรือจิตใดอย่างใดอย่างก็ตาม จิตของเราไม่ได้อยู่ในวาระใกล้กับสมาธิเหมือนเมื่อเราตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าว่าพุทโธพุทโธอยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อจิตของเรานึกถึงพุทโธอยู่ตราบใด ถ้ามีสติอยู่ถึงแม้ยังไม่สงบเต็มที่ ก็ชื่อว่าจิตของเราเข้าสู่วงจรแห่งความสมาธิแล้ว เพียงแต่ยังอ่อนและยังเบาเท่านั้นเอง สมาธิเบื้องต้นนี้ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยจะรู้สึกตนเองว่ามีจิตเป็นสมาธิเพราะว่า ยังไม่ห่างไกลกับจิตสามัญ ต่อเมื่อเกิดมีความสงบจนสนิทของจิตแล้วจะรู้ตามความเป็นจริง จะเกิดความสัมผัสในความสงบที่ร่มเย็น มีความสุขกายมีความสบายใจ มีจิตเป็นหนึ่ง เป็นอารมณ์อันเดียว ซึ่งอาจจะไม่เคยพบมาก่อนถ้าผู้ใด พบได้ในครั้งแรกก็จะเกิดปิติเกิดความยินดี และรู้สึกว่าจะไม่ อยากจะให้จิตของตนอยู่กับอารมณ์เช่นนั้นอยู่นานๆหรืออยู่เรื่อยไปเหล่านี้เป็นต้น แต่ถ้าผู้ใดบำเพ็ญแล้วจิตเข้าสู่สมาธิแม้แต่ขณิกสมาธิ ได้ความอุ่นใจได้ความสงบใจ พึงมีสติตั้งจิตไว้เป็นกลางๆอย่าปล่อยให้ความยินดีครอบงำ มากเกินไป และ อย่ามีความยินร้ายแต่อย่างหนึ่งอย่างใดเมื่อจิตถอยออกจากความสงบ ทำจิตของตนให้เป็นกลางไว้ เพราะจิตเป็นกลางนั้นมั่นคงดีแล้วก็จะเข้าสู่ความสงบได้ง่าย การเข้าสู่ความสงบแล้ว ถึงแม้จะอยู่ไม่ได้นานก็หมั่นฝึกไว้บ่อยๆเรียกว่าได้รับรสของสมาธิ ในเบื้องต้น จนทำให้เกิดความแน่วแน่ ต่อไปเมื่อพยายามปฏิบัติไปมากๆไม่ว่าจะอยู่ในอริยบถใด มีพุทโธเป็นที่พึ่งมีพุทโธเป็นสรณะ มีพุทโธเป็นที่ระลึกตั้งอยู่ในพุทโธในอารมณ์ อันหนึ่ง ถึงแม้ว่าเราภาวนาไป จิตยังไม่สงบเป็นสมาธิมากๆก็ไม่เป็นไร ก็ทำให้จิตของเรามีพุทโธอยู่แล้วจิตจะไม่ต่ำ ตกไปฝ่าพุทโธ ยังไงยังไงก็ให้จิตของเรา ค้างอยู่กับพุทโธเป็นที่ตั้ง ถึงยังไม่มีความสงบอื่น ก็ให้อยู่กับพุทโธเป็นพื้น จิตล้วนแล้วแต่เป็นกุศลทั้งสิ้น ฝึกไว้ให้บ่อยๆฝึกไว้ให้มากๆแม้เวลาที่คับขันชีวิตของเราในที่สุดเมื่ออายุมากแล้วจะล่วงโรยไปจิตก็จะเกิดความชำนาญในพุทโธอยู่กับพุทโธ โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นหรือความชรา ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเราเองอย่างอื่นได้แต่จิตเมื่ออยู่กับพุทโธแล้ว ก็จะเป็นไปเพื่อความดีงามคือมีสุคติเป็นไปในเบื้องหน้า สรีระร่างกายนั้นอย่าไปพึ่งหวังมากเกินไป เพราะต้องแก่ลงทุกวัน เมื่อแก่ลงทุกวันก็ใกล้ความเจ็บขึ้น ความเจ็บก็ง่ายขึ้น ความเจ็บก็เกิดขึ้นหลายๆอย่างก็มีและอื่นๆอีกด้วย และเมื่อความเจ็บที่ถูกเกิดขึ้นแล้วถึงแม้จะถูกได้รับการเยียวยารักษาอย่างใดก็ตาม เป็นแต่เพียงระงับไว้ เท่านั้นเอง หรือเป็นแต่เพียงห้ามไว้ เท่านั้นเอง ในวันหน้าก็เกิดขึ้นอีก ไม่เกิดอย่างเดิมก็เกิดขึ้นอย่างใหม่ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในสรีระร่างกายของเรานี้ เป็นขุมของโรคต่างๆที่คอยจดคอยจ้องเตรียมพร้อมอยู่ทุกขณะ ที่จะเกิดขึ้นมาในอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ จากผมขนเล็บฟันหนัง จากสิ่งต่างๆที่เราสวดกันอยู่ทุกวันทุกวันในอาการ32ย่อมเกิดโรคภัยไข้เจ็บ ด้วยกันได้ทั้งสิ้นไม่ว่าเวลาใดขณะใด ยิ่งมีอายุมากขึ้นความอ่อนแอของร่างกาย ความที่ใจความที่กายของเรานี้ อยู่ในสภาพขาลงคือขาเสื่อม โรคภัยไข้เจ็บก็รวมกันมาเป็นที่อยู่ที่อาศัยมากขึ้น จนในที่สุดก็อยู่ไม่ได้ดังที่เราเห็นกันอยู่โดยทั่วๆไป คนทั้งหลายเมื่อเกิดแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย แต่ละวัดมีเมรุ สำหรับเผาคน อย่างเดียว แต่ละวัดนั้นไม่ค่อยจะว่างจากการเผาคน จึงแสดงให้เห็นว่า ชนคนทั้งหลายที่เกิดมาแล้วนี้รู้จักกันบ้างไม่รู้จักกันบ้างตายกันอยู่ทุกวัน ไม่มีที่จะหยุดยั้งในสิ่งเหล่านี้เป็นไปได้ น้อมระลึกถึงความจริงในสิ่งเหล่านี้ เพื่อให้จิตใจของเรามั่นคงอยู่กับพุทโธไว้เป็นอารมณ์ ให้หนักแน่นอยู่กับพุทโธดังได้กล่าวมาแล้วในเบื้องต้น และทำเรื่อยๆไป ทำจนมีสติมั่นคง ความสงบนั้น จะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ เราเพียงเป็นผู้ดำเนินจิตด้วยการภาวนาเหมือนการเดินทาง เมื่อภาวนาไปจิตก็ใกล้พุทโธเข้าไป เหมือนกับเราเดินทางไปที่จะไปถิ่นใดหนึ่งก็ใกล้เข้าไปจนถึง เวลาใด ถึงที่นั้นก็จะเป็นที่พึ่งที่พัก ที่ดังประสงค์ที่เราจะไปฉันใด จิตของเราก็เหมือนกัน มีพุทโธเป็นที่รักษาเป็นที่ เดินทางจิตใจของตนเอง จนบริบูรณ์ดีแล้วก็ถึงซึ่งมุ่งหมายคือความสงบ ความสงบที่ได้จากพุทโธมาเป็นอารมณ์ก็เพราะมีสติตั้งมั่น ดังที่เราปฏิบัติอยู่ดังนี้ เพราะฉะนั้นในคราวใดจิตยังไม่สงบ ก็ ไม่ต้องไปหวั่นไหวทางจิตใจว่าเรามีบุญน้อยวาสนาน้อยบ้าง เพราะสิ่งทั้งปวงเป็นอยู่อย่างนี้เองเป็นธรรมชาติอยู่อย่างนี้เอง ทำเรื่อยๆไป ยิ่งถ้ายิ่งทำก็ยิ่งใกล้ ยิ่งทำก็ยิ่งเพิ่มพูน ยิ่งทำก็ยิ่งจะถึงซึ่งที่แห่งความสงบนั้น นี่เป็นหลักที่สำคัญที่จะต้อง ฝึกฝนตนเองความฝึกฝนตนเองในข้อนี้ผู้อื่นก็ช่วยไม่ได้ ต้องอาศัยความภาคเพียรความพยายามของตน อันหนึ่ง ครับ <coughs> สภาพของจิตของบุคคลไม่เหมือนกัน บางคนตั้งอารมณ์พุทโธเพื่อให้เป็นหนึ่งแต่ทำได้ยาก ก็ต้องไปหาอีกอุบายอีกอย่างหนึ่งคือพิจารณากาย ให้เห็นเป็นสักว่า สรีระร่างกายของเรานี้ เป็นที่รวมของธาตุสี่คือดินน้ำไฟลม และธาตุทั้งสี่ก็ไม่ใช่ เป็นของที่มั่นคง เป็นไปเพื่อความแปรปรวนคือ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ต้องเปลี่ยนแปลงไปอยู่เสมอ ต้องเสื่อมไปอยู่เสมอ ไม่ตั้งมั่นอยู่ได้ เมื่อธาตุซึ่งเป็นแกนหลักของชีวิตของร่างกาย เป็นไปเพื่อความเสื่อมเป็นไปเพื่อความโทรมดังได้กล่าวมาแล้วนั้น สรีระร่างกายนี้จะอยู่ได้อย่างไร เพราะฉะนั้นร่างกายนี้เป็นแต่เพียงเพื่ออาศัย เราเกิดมาชาติหนึ่งชาติหนึ่ง เพียงอาศัยร่างกายนี้ไว้ดำรงชีพอยู่ถ้าเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาด ก็อาศัยความที่มีกายนี้ให้เป็นพิเศษ คืออบรมกายวาจาใจของตน ให้มีทานศีลภาวนา อบรมให้ยิ่งขึ้นประเสริฐยิ่งขึ้นคือ ใช้โอกาสนี้ บำเพ็ญบุญให้เกิดมีขึ้นเหมือนเรามีบ้านอยู่ บ้านของเราแม้จะทำมั่นคงเพียงใดก็ตาม แต่ในสุดก็ค่อยๆเสื่อมไปสลายไป และเราก็อยู่ในบ้านนั้นไม่ได้ฉันใด กายที่เราอยู่ในที่นี้ก็เหมือนกันวันหนึ่งเราก็อยู่ไม่ได้ เราก็ต้องจากไปแต่ถ้าหากว่าจะจากไปนั้นจิตของเรามีพุทโธ เราก็ไปสู่บ้านใหม่คือสุคติ ถ้าจิตของเราว้าเหวไม่มีพุทโธก็ไปตามอำนาจของกรรม ลักษณะเป็นอย่างนี้ เราก็จะไม่มีความมั่นใจในสิ่งใดได้เพราะฉะนั้นเมื่อยังมีกำลังอยู่มีความสามารถอยู่ สร้างพื้นฐานพุทโธนี้ให้เกิดให้มั่นคงไว้ในใจของเราเป็นดีที่สุด แล้วก็ค่อยๆภาวนาไป จนจิตใจเข้าถึงความสงบอีกขั้นหนึ่งก็ยิ่งประเสริฐยิ่งขึ้น พระพุทธเจ้าดังได้กล่าวมาแล้วกว่าพระองค์ที่จะได้เป็นพระศาสดา ไม่ได้เป็นในขั้นตอนอันเดียว ต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานาประการจนกว่าจะได้เป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณ และเมื่อเด็กพระองค์ได้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วทรงมีเมตตามหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ได้แนะนำสั่งสอน สรรพสัตว์ทั้งหลายให้ตั้งอยู่ในความดีบ้าง ให้เพื่อเป็นเพื่อความพ้นทุกข์บ้าง เหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น <coughs> การเจริญจิตภาวนา ที่เป็นทางแห่งความ พ้นทุกข์ในเบื้องต้นคือให้จิตเข้าสู่สมาธินั้น จึงเป็นหน้าที่ของเราโดยแท้ ที่จะต้องปฏิบัติตนเอง พระศาสดาเป็นแต่เพียงผู้บอกดังที่พระองค์ตรัสไว้บ่อยๆว่า ตถาคตเป็นผู้บอกตถาคตเป็นผู้ชี้ทาง ใครจะไปถึง ดังที่มุ่งหมายได้ต้องผู้นั้นเป็นผู้ปฏิบัติเอง นี่เป็นหลักการที่สำคัญเพราะฉะนั้นพุทโธเป็นหลักพุทโธเป็นที่ตั้งพุทโธเป็นที่พึ่งพุทโธเป็นคำภาวนา เป็นหลักของจิตพึงพยายามฝึกฝนให้บ่อยๆในคราวใด ตั้งใจนึกให้สงบไม่สงบก็เปลี่ยนแปลงเป็นการใช้ปัญญาพิจารณาดังได้กล่าวแล้วว่า ให้เห็นเป็นธาตุเป็นขันธ์ เป็นส่วนต่างๆมาประกอบกัน และสิ่งเหล่านั้นก็ต้องผุไปสลายไปพังไปเช่นเดียวกับบ้านดังกล่าวมาเป็นตัวอย่างแล้ว เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป พึงตั้งใจสำรวมจิตใจของตนเองให้มั่นคง ปล่อยวางอารมณ์อื่นทั้งหมดให้พึงเห็นว่าอารมณ์ทั้งหลาย ที่เราไปนึกถึงสิ่งต่างๆก็ดีที่บุคคลก็ดี เป็นแต่เพียง สิ่งที่ได้ผ่านเท่านั้นเอง สิ่งเหล่านั้นไม่ได้เป็นที่พึ่งอย่างแท้จริงของเรา ไม่เหมือนกับการนึกถึงพุทโธพุทโธเป็นที่พึ่งของเราได้ ทั้งในปัจจุบันและในภายภาคหน้า ดังนั้นพึงชำระจิตของตนให้เกิดความผ่องแผ้ว ปราศจากเครื่องเศร้าหมองพึงใช้ปัญญาดูเองว่าขณะนี้จิตของเรา มีความหมกมุ่นมัวเมาอยู่ใน อกุศลข้อใดหรือไม่ ในกามฉันท์ใน พยาบาทใน ถีนมิทะความท้อถอยในอุทธัจจะความฟุ้งซ่านหรือในวิจิกิจฉาอันใด พึงแก้ไขสิ่งเหล่านั้น ให้จิตของเราเป็นกลาง ในขณะที่นิวรณ์ข้อใดข้อหนึ่งเข้าครอบงำจิตใจนั้นจิตใจของเราไม่เป็นกลาง จิตใจของเรามัวหมองโอนไปตาม โอนไปตาม อารมณ์ที่เกิดกิเลสนั้นซึ่งมีในพระธรรม อยู่บทหนึ่งท่านแสดงไว้ว่า จิต ของบุคคลนั้น ถ้าหากว่าไม่มีอารมณ์ ที่เป็นธรรมเครื่องเศร้าหมองก็จะครอบงำจิตใจ เช่นตาเห็นรูป ก็ถูก ความพอใจฉุดไป เห็นรูปแล้ว ชอบใจก็ถูกความพอใจฉุดไป ถ้าหากว่าเห็นรูปแล้วไม่ชอบใจ ก็เกิดความอึดอัดขยะแขยงใจฉุดไป หูในฟังเสียงแล้วที่ชอบใจเสียงที่ชอบใจ ก็ถูกความชอบใจฉุดไป ถ้าฟังเสียงแล้วไม่ชอบใจ ก็เกิดความไม่พอใจอึดอัดและขยะแขยงใจฉุดไป จมูกได้กลิ่นแล้วหอมชอบใจ ก็ถูกความชอบใจดึงไป ถ้าหากว่าได้กลิ่นแล้วไม่ชอบใจก็อยู่ เกิดความอึดอัดและขยะแขยง ฉุดจิตใจของเราไป ลิ้นได้รับรสแล้วพอใจ ก็ถูกความพอใจที่รสได้รับลิ้นนั้นดึงไปฉุดไป ถ้าหากว่ารสที่ไม่ถูกใจ ก็จะเกิดทำให้เกิดความอึดอัดใจไม่พอใจขยะแขยงใจ ถ้ากายสัมผัสแล้วเกิดความชอบใจ ในสัมผัสของกายนั้นก็ถูกความชอบใจการสัมผัสดึงไป ถ้าไม่ชอบใจก็ถูกความไม่ที่ไม่สัมผัสไม่ชอบใจนั้นอึดอัดทางจิตใจถูกความขยะแขยงเกิดขึ้นในใจ ตลอดจนอารมณ์ทั้งปวงที่ถูกใจก็ชอบใจ ถูกความหมกมุ่นดึงไปในอารมณ์อันนั้น ถ้าไม่ชอบใจก็จะเกลียดชังและไม่พึงพอใจในอารมณ์นั้น แสดงให้เห็นว่าจิตใจของคนเรานั้นหวั่นไหวอยู่เสมอ ไม่ค่อยได้อยู่ในความเที่ยงตรง อยู่ในทางของอคติตลอดมา คือความชอบใจและความไม่ชอบใจ เป็นตัวโยก เป็นตัวสั่นคลอน เป็นตัวทำให้จิตใจหวั่นไหวไม่เป็นนิจ เมื่อเรารู้เราเห็นสภาพจิตในความเป็นอย่างนี้แล้ว พยายามประคองจิตของตน อยู่ตรงกลางและอบรมไว้ด้วยพุทโธนั่นเองดังกล่าวมา ก็เพื่อจะ ฝึกหัดและอบรมจิตของเราเองให้เกิดความตั้งมั่น ดังนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจ ระวังใจของตนอย่าให้สิ่งใดฉุดไป ให้อยู่ตรงกลางแล้วตั้งใจ นึกถึงพระพุทธเจ้าให้ดีงามภาวนาไว้ในใจว่าพุทโธพุทโธด้วยความมีสติ เพื่ออบรมจิตของตนให้เป็นพื้นฐานแห่งความสงบที่ดีงามตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป